ไขข้อข้องใจในการเจริญสติปัฏฐานสี่ การเจริญสติปัฏฐานสี่บางคนก็มาถามว่าไม่เดินจงกรมได้ไหม กลับไปบ้านเลิกเดินไม่เกิดประโยชน์ ยืนเดินนั่งนอนต้องให้เข้าตามระเบียบนี้ บางคนขี้เกียจเดินจงกรมไม่ได้ผลเลยนะ ไม่ครบวงจร สอบตก สอบไม่ได้ทุกวิชา ถ้าให้เดินจงกรมแล้วไม่เดิน สอบตกหมดมันจะไม่ได้อะไรเกิดขึ้น ถ้าได้เดิน ยืน นั่ง นอน เหลียวซ้าย แลขวา ท่านจะไม่เป็นเหน็บชา ท่านจะไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต บริหารกายให้เข้มแข็ง บริหารจิตให้อดทน ชีวิตท่านจะอยู่คงทนและถาวร ความดีนี่ชีวิตคงทน ความชั่วชีวิตไม่คงทนถาวร ก็ขอฝากไว้ ท่านจะเอาอะไรอีกจะเอาอะไรมาเป็นหลักปฏิบัติ มันจะไม่มีแก่ท่านแล้ว ขอฝากโอกาสนี้ด้วย เดินจงกรม การยืนหนอ5 ครั้ง พยายามกำหนดให้มันได้ บางคนไปพองหนอยุบหนอที่ใต้สะดือ ใต้สะดือ2 นิ้วบ้างอะไรบ้างทำได้หรือ นี่อาตมาพูดมานานแล้ว ใต้สะดือ2 นิ้วอันนี้หมายความว่ามันผงก ตัวมันสั่น แก้ไขอะไรไม่ได้แก้ไม่ได้กำหนดไม่หายก็ต้องเอาจิตกดลงไปใต้สะดือ กำหนดรู้หนอ เดี๋ยวสั่นตัวสั่นหายทันที พูดอย่างนี้ต่างหาก ก็เลยไปเอาพองหนอยุบหนอที่ใต้สะดือซะเลย ผิด ไม่ถูกต้อง พองหนออยากจะรู้ก็นอนลงไป เอามือจับเข้าไปสิ หายใจยาวๆ สะดือเราพองไหม บางคนไม่เอา ทำมา7 วันแล้ว ถามว่าไหนพองหนอทำยังไงพองหนอขึ้นไปข้างบนนี่ แล้วก็ยุบหายใจเข้าไปข้างล่างนี่ ล่มเลย ทำมาหลายวันตั้ง7 วันแล้วยังไม่เข้าใจอีกหรอ พองหนอ อาตมาเคยพูดไว้เขาเข้าใจผิด เวลากลุ้มใจขึ้นมากำหนดกลุ้มหนอที่ลิ้นปี่ หายใจยาวๆจากจมูกไปสะดือ แล้วก็กำหนดที่ลิ้นปี่ หมายความอย่างนั้นต่างหาก ไม่ใช่พองหนอ ก็เลยจับผิดไปเลย พองหนอหายใจออก แล้วก็ยุบหนอหายใจเข้า ยุบลงไปเลยก็ผิดเรื่องเช่นเดียวกัน บางคนบอกว่าฉันจับพองยุบไม่ได้ จะไปพองยุบที่ตรงไหน ใต้สะดือ โอ้โห ใต้สะดือเชียวหรือ ยาวกี่คืบ ไม่รู้เรื่อง เข้าใจผิดหมดเลยนะ มันพองตรงไหนคือลมหายใจเข้าออกมีตรงไหนก็จับตรงนั้น เอาสติไปไว้ตรงนั้นเท่านี้เองนะ ให้มันได้จังหวะ หายใจให้ยาวๆหน่อยได้ไหม หายใจให้ยาวที่สุด ไม่ใช่หายใจสั้น เวลาโกรธตรงลิ้นปี่นี่สิ โกรธหนอ อย่าให้โกรธค้างคืนได้ไหม อายตนะธาตุอินทรีย์นี่ผู้ปฏิบัติโปรดทำความเข้าใจ แปลว่าสัมผัสเกิดจิต ให้ตั้งสติไว้ตรงนั้น อายตนะห้า อายตนะหก ทวารหก ทวารเรามีอย่างนี้ ทวารบาป ทวารบุญ คือทวารกายวาจาใจ ทวารหกเป็นที่มาของนรกสวรรค์ ที่มาของจิตเรียกว่าทวารหก ทวารสามก็ที่มาของบุญบาป ทวารสามก็คือทวารกาย ทวารวาจา ทวารจิต ที่มาของบุญบาปก็ให้รู้ในตัวเอง ทวารหกที่เราปฏิบัติกันอยู่ตรงนี้ ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายสัมผัสร้อนหนาว เกิดจิตตั้งสติไว้เรียกว่าทวารหก เป็นที่มาของนรกสวรรค์ เป็นที่มาของจิต จิตตั้งอยู่ตรงนั้น กำหนดตรงนั้น แต่ผู้ปฏิบัติไม่เคยกำหนดปล่อยให้มันผ่านเลยไปเลยอย่างน่าเสียดายมาก และทำไม่ได้ด้วย ถ้าเสียใจก็ให้กำหนดที่ลิ้นปี่ คนเสียใจและคนโกรธ คนฝากความโกรธไว้เก่งและใจร้อนจะหายใจสั้น ถ้าโยมหายใจยาวๆตั้งแต่จมูกถึงสะดือ ถ้าทำได้และตั้งสติไว้ตรงนี้จะหายโกรธทันที และหายโมโห จิตใจก็จะไม่อิจฉากัน จะรวบรวมแต่บุญกุศลเอาไว้ที่ตรงนี้ นักกรรมฐานจะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ไม่อย่างนั้นจะแก้ไม่ได้เลย จะไปเอาแต่ยุบหนอพองหนอจะได้เรื่องอะไร พองหนอและยุบหนอนี่เป็นการตั้งสติสมาธิภาวนา อิริยาบถต่างๆเป็นการสะสมหน่วยกิตไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ จะได้รู้ว่าคอมพิวเตอร์มันตีออกมาแก้ปัญหาประการใด อย่างนี้ต่างหาก บอกตั้งหลายคนแล้ว บางคนบอกปวดหัวทำยังไง กระทั่งมานั่ง7วันแล้วยังโทรมาถามอยู่เรื่อย ปวดหัวทำยังไง ก็ตอนที่อธิบายอยู่นี่ทำไมถึงไม่ถามล่ะ ว่าปวดหัวทำยังไง อาตมาก็ย้อนถามไปว่าแล้วโยมทำยังไงล่ะ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง น่าจะบอกปวดหนอ ปวดหนอ ปวดหรือเปล่า เปล่า เมื่อเวลาไปคิดถึงแฟนทำยังไงคะ ฉันปลงไม่ตก ฉันเลิกกับมันแล้วนะ ฉันเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกแล้วทำไมถึงไปคิดถึงเขาอีกล่ะ จะทำยังไงคะถึงจะปลงตก ก็คิดหนอสิ คิดหนอ คิดตรงนี้ได้ไหม อย่าไปมัวแต่ฉันเลิกกับเขาแล้วค่ะ อย่างนี้มันเลิกไม่จริง ยังคิดถึงเขาอยู่ กำหนดตรงนี้ตั้งสติขึ้นมา จึงจะรู้จริงขึ้นมา แต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่เข้าใจตรงนี้ ท่านจะทำกรรมฐานได้หรือ ท่านจะแก้ปัญหาชีวิตได้ไหม อาตมาเคยบรรยายทุกวันพระ แต่ไม่เคยมีใครกำหนดจดจำเอาไปใช้เลย ใช้นอกลู่นอกทางกันหมด ที่มันปวดกำหนดได้ไหม ปวดหนอ ปวดหนอ ตายให้มันตายสิ ตายให้มันตายไป โยมคนนี้นั่งยังไม่เคยเจ็บเลยใช่ไหม ยังไม่เคยทุกข์เลยใช่ไหม แหม เก่งมาก นั่งกรรมฐานได้เก่งไม่ทุกข์ใช่ไหม ไม่ปวดเลยใช่ไหม ถึงปวดก็ไม่บอกใช่ไหม อ้าว แล้วโยมคนนั้นล่ะปวดไหม ไม่ปวด อ้อ ถึงปวดก็ไม่บอกเหรอ มันต้องปวดด้วยกันทุกคนแหละ เมื่อยด้วย ที่โยมนั่งฟังเหนื่อยไหม แหมโยมรุ่นนี้ดีมาก ไม่พูดเลย เก็บอารมณ์ได้ดีมาก อุตส่าห์ไม่พูด แต่ทำไมเวลาออกไปข้างนอกเสียงเอ็ดจัง ปิดประตูก็เสียงดังด้วย ดังเข้าไปจนถึงสุวรรณราชภัพพลาเลยนะ อันนี้อาตมาพูดเล่นนะ ไม่ใช่ตำหนิโยม แต่มันเป็นเรื่องจริงที่ผ่านมา ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้น ปฏิบัติได้จะเกิดปัญญาในการภาวนา การเจริญกรรมฐานจึงไม่ใช่ของง่ายและไม่ใช่ของยาก ถ้าหากตั้งใจทำ ถ้าทำเข้าถึงแล้วท่านจะซึ้งใจ นี่เกิดปัญญา ปัญญาเกิดปัญญาในการภาวนา มันจะผุดขึ้นมาตรงนี้จะมีปัญญาในตัว อ่านหนังสือไม่มีตัวมันจะผุดออกมาบอกเรา พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น พรุ่งนี้จะขายของดีไหม พรุ่งนี้จะมีคนมาไหม พรุ่งนี้จะมีคนมาทำร้ายเราไหม ตั้งสติไว้บ้างหรือเปล่า พรุ่งนี้จะต้องรับกรรมอะไรไหม รถจะชนหัวจะแตกไหม มันจะบอกได้ นี่ตรงนี้ แต่เราไม่สะสมหน่วยกิตไว้กำลังไฟไม่พอ สติก็ไม่พอมันรู้ได้ยังไง สติไม่พอมันจะไม่รู้หรอก กระแสไฟฟ้าในหม้อแบตเตอรี่มันจะหมดแล้ว แถมหม้อแบตเตอรี่ก็เสีย แผ่นธาตุก็ไม่ดี เก็บไฟไม่อยู่ ตายแน่ๆ แผ่เมตตา ถ้าเวลาโยมจะแผ่เมตตาให้ใครจะรู้ได้นะ จะแผ่เมตตาให้นายกหรือเป็นพ่อเป็นแม่ก็ตาม ทำกรรมฐานแล้วแผ่ไปมันจะกลับมา แสดงว่าไฟหลอดขาดหมดแล้ว ตายแน่ไม่เคยพลาด ถ้าหลอดไฟขาดไฟฟ้าขาดเราเสียบสวิตช์ไฟไม่ติดมันก็ตาย ไฟไม่ติดมันก็ต้องเปลี่ยนหลอดแล้ว ถ้าเราแผ่เมตตาไปแล้วไปเข้าในหม้อแบตเตอรี่นี้ แต่หม้อแบตเตอรี่นี้มันเสียซะแล้ว เสียใจด้วย ฉันช่วยเธอไม่ได้แล้ว แผ่นธาตุมันเสีย ต้องโยนหม้อแบตเตอรี่ทิ้งซื้อใหม่ คือตายหมดอายุจำไว้ แต่โยมทำตรงนี้ ไม่ใช่ไปถึงแผ่ให้คนโน้นแผ่ให้คนนี้ต้องได้เสมอไปไม่เป็นความจริง บางคนก็บอกให้หลวงพ่อช่วยหน่อย ได้แต่ช่วย จะได้รับหรือไม่ได้ก็ไม่ทราบ บางคนก็โทรมาถามเลย ทั้งๆที่เรายังไม่รู้เหตุผล หลวงพ่อคะ แม่อีฉันเข้าห้อง ICU แล้ว อยากจะถามหลวงพ่อว่าจะตายหรือจะอยู่ต่อไป แหม เราจะไปรู้ได้ยังไง ก็ต้องไปถามหมอเขาดูสิ หมอเขาถึงจะรู้ นี่เราอยู่วัดอัมพวันแล้วเราก็ไม่รู้จักแม่เขาด้วยนะ เราจะไปรู้ได้ยังไง แหม เราก็ตอบแม่น ไม่มีใครเถียงเรา อาตมาก็บอก หนู แม่เธอไม่ตายก็รอด ถ้ารอดก็ไม่ตาย ตอบอย่างนี้ถูกไหม ไม่มีใครเถียงเราเลย ถ้าตายแล้วมันจะรอดได้หรือ ไม่ใช่หมายความว่าอาตมาจะช่วยได้ทุกคน กระทั่งที่ไม่รู้จักกับเรา และเขาไม่เคยศรัทธากับเราเลย แผ่ยากมากก็ขอฝากไว้ด้วยนะ ถ้าหากเมื่ออดีตชาติเขาเป็นญาติกับเรา เราแผ่ไป มันไปเข้าบ้านเขาได้ เช่น กรุงปารีส ฝรั่งเศสเป็นต้น ไปเข้าบ้านยวนบ้านลาว เมื่อครั้งอดีตชาติเป็นญาติกันมันก็เข้า มันจูนกันได้ เข้าสเปคกันได้ ถ้าเป็นญาติกันก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันมา สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมตามวัฏจักรนี้ มันก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร ตายแล้วตายอีก ตายแล้วตายอีก แล้วก็มาเจอกัน ชาตินี้มาเจอกันรู้บ้างไม่รู้บ้าง จำได้บ้าง จำไม่ได้บ้าง มันก็ต้องมาเจอกัน ถ้าเจอกันแล้วรู้สึกคลื่นไส้ก็เป็นศัตรูกัน พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่าไปสร้างศัตรู แผ่เมตตาให้ศัตรูเป็นมิตรกับเรา เลิกจองเวรจองกรรมกัน เวรกรรมชนะด้วยการอย่าจองเวรจองกรรมกัน ถ้าจองเวรจองกรรมกันไม่ใช่เวลาการที่ถูกต้อง ไปสร้างกรรมกันทำไม เลิกกันเสียเถอะ อย่างเพลงเลิกแล้วค่ะ ฉันเลิกกับเขาแล้วค่ะ เลิกกันหรือยังล่ะ อาตมาเคยได้ยินเด็กๆมันร้องกัน เราก็ไม่รู้ว่าเขาเลิกกับใคร เราก็ไม่ทราบ แต่โปรดเลิกกับเขาก็คือเลิก อย่าให้เขาเป็นศัตรูกับเรา ให้เขาเป็นมิตรกับเราเถิด ประเสริฐด้วยความรัก ความเมตตาปรารถนาดีต่อกันเถิด จะประเสริฐที่สุด ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ